ของที่แนะนำให้ซื้อจากส่วนตัวเองเลย อันแรกเลย ร่มค่ะจำเป็นมากๆ ซื้ออันที่ดีหน่อยด้วยความที่เวลาเราอยู่ไทยอะเราไม่ค่อยใช้ร่มกันเนาะราคาร่มสำหรับจูนเองนะ คือแค่แบบ สองสามร้อย ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็แพงแล้วเพราะเราไม่ได้ใช้บ่อยอะไรอย่างเงี้ยตัวเนี้ยคือกัดฟันซื้อมากๆ เพราะว่าเกือบ สี่พัน เยนแพงจริงแต่แนะนำค่ะ อาจจะไม่ต้องแบรนด์นี้ก็ได้ แต่อยากให้เลือกดูอันที่มันเนี่ยค่ะ เขียนว่าแบบใช้กันได้ทั้ง ยู วี แล้วก็กันทั้งฝน อย่างอันเนี้ยที่จูนเลือกมาคือไซส์มันเล็กเทียบขนาดดูดิ iPhone หนักกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมประมาณเนี้ยพกพาง่ายมากค่ะ อีกอย่างที่ควรซื้อตัวนี้เลย อันเนี้ยมันใช้ได้หนึ่งปีเลยนะ มันเป็นหัวกรองน้ำที่ญี่ปุ่นมันทานได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าอย่างของจูนอะน้ำมันมีกลิ่นไม่รู้กลิ่นโลหะหรือกลิ่นอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่มันมีกลิ่น พอติดไปก็คือเอาอยู่ค่ะ ไม่มีกลิ่นเลย ถอดหัวออกแล้วก็หมุนติดไปได้เลย กินได้แบบประหยัดค่าน้ำไม่ต้องหิ้วน้ำขวดใหญ่ๆขึ้นมาแหละ